สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Gunplaman ครับ หายหน้าหายตากันไปนานนานๆเลยนะครับ กับการทำคลิปนะ แล้วพอวันนี้ว่างๆนะครับ จะทำคลิปไอ้ตัว ซากุอ่ะไอ้ตัวที่เป็นกระบอกข้าวหลามอ่ะคอมก็พัง ปวดหัวนะครับอ่ะถ้างั้น ก็ทำตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ METEOR นี่นะครับ เป็นไอตัวยานที่พวกฟรีดอมมันใช้กันนะนะเออก็คือตัวเนี้ยนะครับเป็นงานของจีนนะครับ ซึ่งค่ายอะไรเนี่ยผมยังหาข้อมูลไม่ได้เลยนะครับ แน่นอนนะ pre-order มาจากร้าน พี จี นะครับหรือ P Model นั่นแหละนะครับ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะราคา pre-order นะครับ แล้วก็สภาพกล่องอย่างที่เห็นฮะยู่มานะ ไม่ได้อยู่จากร้านหรอกนะครับ เพราะดูจากกล่องพัสดุที่มาด้วยกันครับ ยู่มาเหมือนกันเลยนะ น่าจะโดนอะไรกระแทกเข้าไปนะครับ เล่นสักกล่องยู่เลย ไม่รู้ว่า แผงข้างในมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ เปิดกล่องส่องแผงกับงานจีนนะครับ ตัว METEOR เอออยู่ตรงไหนวะเนี่ยเปิด อ่ะซึ่งตัวนี้นะครับ มันทำมาให้เล่นกับสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ หรือไปใส่กับ S R แล้ว อ่า MGSD ก็ได้นะครับ ซึ่งผมมีอยู่นะ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จจะเอาฟรีดอมมาใส่นะ จริงๆแล้วซื้อมาตัวเนี้ยตั้งใจเอามาใส่ตัวนั้นโดยเฉพาะเลยแล้วผมชอบนะครับอ่ะแผงมันนะฮะใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่ รู้สึกว่าตัวนี้จะมีงาน ของบันไดอยู่แล้วใช่ไหมเออซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันก๊อปตรงนั้นมาหรือเปล่าอ่ะนะ โอ้โห รายละเอียดดีนะเนี่ยแผงรายละเอียดดีนะครับ แล้วก็สีแผงค่อนข้างดีนะฮะ และที่สำคัญคือแม่งมีชุดไฟมาด้วย นะ เออเจ๋งว่ะโอ้ มาเป็นแผงกลมๆเลย นะเฮ้ยตัวนี้น่าจะแจ่มว่ะเออ แล้วก็แผงใส ที่เอาไว้ใส่ตรงไฟนะครับ เป็นช่วงไอพ่นมันแน่ๆนะเฮ้ยโอเคนะเนี่ย พลาสติกนะครับ สีที่เป็นขุ่นๆเนี่ยก็ ดูดีว่ะเฮ้ยดูดีดูดีดูดีไม่ขี้เหร่นะ แล้วแผงก็ใช่ว่าน้อยๆนะเนี่ย เยอะอยู่เยอะอยู่ เอาแผงเบิ้ลแผงเบิ้ลแผงเบิ้ล อ่าเฮ้ยแผงสีขาวมันทำออกมาสีโคตรสวยเลยแล้วแผงคมด้วย detail โคตรคมเลย อ่าใครมีข้อมูลนะครับว่าเป็นงานของค่ายอะไรอ่ะคอมเมนต์บอกหน่อยผมไม่รู้จริงนะครับผมหาข้อมูลไม่ได้ขี้เกียจทักไปถามทางร้านเขานะครับ แล้วก็จากซองซีลนะนะดูดีกว่างานจีนอื่นนะครับดูดีกว่าของพวกดาบันนะซีลซองมาเนี่ยเหมือนของบันไดเลยโอ้โห แผงสีเทานะฮะ โอ้ยแต่แผงแอบงอมาแล้วเนี่ย งอมา ไม่น่าจะมีผลกับงานหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอ้เท่าที่ดูนะครับ แผงมันเป็นแผงใหญ่ๆอ่ะ ชิ้นมันใหญ่โตนะครับ ท่าทางจะประกอบไม่ยาก มีฐานมาด้วย แน่นอนตัวนี้ต้องมีฐานอยู่แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันตั้งไม่ได้นะครับ อะไรอะไรก็แก๊กๆ มีชิ้นส่วนหลุดมาข้างใน อืม โอ้ กี่แผงยังไม่นับเนาะ แล้วก็แผงสีม่วง ที่สำคัญครับ นี่ มันต้องมีอันนี้ด้วยนะ เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นะ แอบงอไหมเนี่ย เหมือนจะไม่งอนะ ต้องแกะมาดูอีกทีหนึ่งนะ และก็คู่มือครับ นี่ มาเป็นเล่มเลย ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันก๊อปของบันไดมาหรือเปล่า นะ อ่ะ ขอดูคู่มือสักแป๊บหนึ่งนะครับ นับแผงซะหน่อย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแผงครับ ฮะ decal เหรอ อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย มี decal ด้วยเหรอ อ้าว อ้าว มันอยู่ในซองไหนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดู ยี่สิบเจ็ดแผงนะครับ อ๋อแอบอยู่ข้างในว่ะ ไม่ได้ไม่ได้แพ็คซองมา อยู่ในเล่มคู่มือนะครับ อืม คู่มือ เอ้ยไม่ใช่ decal อืม ตัวนี้ผมว่าผมจะติด decal นะ เพราะว่าผมเก็บเอง ไม่ได้ขายนะครับ น่าจะได้ติด decal อ่า คู่มือนะฮะในการประกอบนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ค่อนข้างชัดเจน นี่ดูหน้าปกก่อน ดูให้ดูหน้าปก นี่มีลายเส้นด้วย อ่า นะ เป็นตัวไอตัวตัวยานนะเนาะ เท่ๆนะครับ คู่มือดูง่ายนะฮะ คู่มือก็ดูไม่ยากเลย นี่มีการใส่ฟงใส่ไฟนะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึง เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นป่ะนะ เออ นะครับ มันก็การประกอบดูง่าย ดูง่าย ดูง่าย สายฟงสายไฟแผงอะไรเขาทำคู่มือมาได้ชัดเจนมาก เอ้ย แจมว่ะ แจม แจม อือหือ อือหือ โอเค มีหน้าสุดท้ายครับ ติด decal ได้ติดแน่นอนตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันต่อดีกว่านะ ผมขอเอฟเฟกต์ก่อนละกัน แผงเอฟเฟกต์ เออนี่ เฮ้ย โอ้โห ดู ดูดีว่ะ ดูดี ดูดี เอฟเฟกต์สวย เอฟเฟกต์สวย นะครับ สวยดี ไม่มีเม็ดอากาศข้างใน นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้อะ เออ นะ เออ เก็บไว้ก่อน แต่ถามว่า เอฟเฟกต์เป็นไง โอเคครับ หล่อมาดีฮะ ไม่มีฟองอากาศข้างในนะ แล้วก็ยัง เออ ตรงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ มีคดนิดหน่อย มีคดนิดหน่อย ดัดได้คดตรงปลายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างนิ่ม นะ มันดัดได้ ดัดได้ อ่ะ ปึ๊บอ่าต่อไปครับสีม่วงครับนี่ดูทีละแผงกันเลยดีกว่า เฮ้ยหรือคลิปนี้จะเป็นเขาเรียก long take คลิปยาวๆนะครับไม่ต้องตัด เฮ้ยสีม่วงสวยว่ะ สีม่วงด้านๆครับ ดูดีมากเลย ผมไม่รู้นะว่าในกล้องอะตอนนี้ภาพออกเป็นยังไงนะผมไม่รู้นะครับแต่สีที่ตรงตาผมที่เห็นเนี่ยถือว่าเป็น สีม่วงที่ทำออกมาได้เนียนครับ สะอาดดีแผงไม่ดูไม่เลอะเทอะเออแจ่มใช้ได้นะแจ่มใช้ได้ อ่ะขอเป็นพวกแผง แผงโครงหน่อยแล้วกัน ขอดู รายละเอียดของแผงนะครับแล้วก็ความนิ่มของมันหน่อย อืม จากที่มือสัมผัสนะครับแผงค่อนข้าง ค่อนข้างเนียนดีนะไม่ตากมือนะครับแล้วก็ อืมมันนิ่มแค่ไหนเนี่ยยังตอบไม่ได้ต้องลองตัดดูก่อนนะนะแต่เท่าที่ดูตอนเนี้ย พลาสติกเนื้อไม่ไม่แข็งมาก นะครับเนื้อไม่แข็งมาก ขอดูแผงสีเทาอีกสักหน่อยแล้วกัน อืม เออ รายละเอียดดูดีนะครับสีแผงก็ สวยนะ เป็นสีด้านด้านเลยเป็นสีด้านไม่เงา นะครับแล้วก็ดีเทลนี่คมนะคม ใช้ได้เลย เฮ้ย ตัวนี้นะบอกตรงๆว่าไม่ได้คาดหวังว่างานจะดีเลยเออ นะครับเพราะเป็นค่ายจีนที่แบบผมไม่รู้จักเลยดีกว่า ยังไม่รู้เลยค่ายค่ายไหนเนี่ย แต่เขาว่าเป็นค่ายน้องใหม่นะ ช่วงนี้นะฮะพวกงานจีนเนี่ยออกออกมากันเต็มเลยนะพวกอ่าผู้ผลิตใหม่ๆนะครับ โอ้โห สวยว่ะเฮ้ยใช้ได้ นะ ไม่มี ส่วนเกินของการหล่อพลาสติกเลยว่ะ ใครมีข้อมูลนะครับคอมเมนต์บอกได้นะว่ามันเป็นงานก๊อปมาหรือเป็นงานที่มัน ไปเอาของใครมาหรือมันทำใหม่อะไรยังไงนะฮะอันนี้ยอมรับเลยไม่มีข้อมูลนะครับแต่คือแผงดูดีมากเลยว่ะแผงสีเทาพอแล้ว มาดูสีเทาอ่อนกันแล้วกันนะครับสีเทาอ่อนๆฉีกแม่งแล้วไม่ตรงไม่ตัดแม่งแล้ว ฉีกแม่งมาเลย อ่านี่สีเทาอ่อนนะครับเป็นสีด้านอีกเหมือนกันนะ โอ้ เนื้อเนี่ยนะครับเนื้อพลาสติกก็ดูดีดูดีเลยทีเดียวอะเออ คือไม่ต้องทำสีอะนะครับผมว่าประกอบเฉยๆตัวนี้สีพลาสติกน่าจะสวย นะ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นตรง decal นะครับว่า decal มันจะดีหรือเปล่านะ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ย สวยใช้ได้นะครับ มีแผงสีแดงสองแผงนะออกมาดูหน่อย นะ แน่นอนครับไอ้ตรงเมื่อกี้แน่นอนเนี่ยที่ผมให้ดูไปไหนวะ ไอ้รูๆเยอะๆนี่ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับกับอันนี้แน่นอนครับเสียบกัน นะน่าจะเป็นมิสไซหรือเปล่าวะ เออ อารมณ์นั้นนะครับสีแดงจะเป็นสีแดงเลือดหมูเข้มหน่อยนะครับแล้วก็เป็นแผงสีด้านไม่เงา ไม่เงานะมาสองแผงเหมือนกัน นะ เฮ้ยยังไม่นับแผงแล้วแกะกันแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวค่อยนับทีหลัง เอาให้ดูก่อนอ่า ต่อไปนะครับแผง Action Base แกะเละเลยแม่งก็แผงไม่ครบนี่ก็ ทางร้านก็จะว่าผมเนี่ย <laughs> ไม่นงไม่นับเลยแกะแม่งซะแล้ว อุ้ยหลุดสองชิ้น อ่ะอันนี้เป็นฐานแน่นอนครับใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะครับเป็นสีเทาด้านๆนะเออ อันนี้เป็นสีขาวครับเป็นตัวเบสข้างล่างเป็นฐานล่างสุด นะ ก็ เออพลาสติกมันโอเคอ่ะเออเนื้อสัมผัสแม่งดีเว้ย นะครับมีหลุดมาสองชิ้นไม่เป็นไร นะแผงเอ็นจำไว้ก่อน นะเก็บไว้ก่อน อ่าแผงสีขาวมาเยอะหน่อยนะครับเอา เอาแผงใหญ่ๆมาดู นี่แผงนี้มี detail เยอะนะครับ ขอชมก่อนแล้วกัน มันเป็น undergate ด้วยนะลืมสังเกตไปเลยนะเป็น undergate หลายจุดอยู่นะครับแล้วก็อีตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวกระบอกปืนไปข้างหน้าเนี่ย นะผมไม่แน่ใจว่ามันกล้องมันซูมชัดหรือเปล่านะครับแต่อยากรู้อยากให้ดูว่าอยากให้รู้ว่าแผงมันในรายละเอียดคมและสวย โอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องต้องโดนตัดเส้นอยู่แล้วแหละแบบเนี้ย นะ ดูดีทีเดียว นะครับดูดีมากดูดีมากดูดีมากใช้คำนี้ได้เลยดูดีมาก นะอ่ะแผงใสหน่อยแล้วกันนะที่ว่าแผงใสมันดีมันดีดูหน่อย อืม อ๋อโอเค นี่นะครับแผงใส ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมันเห็นยังไงนะแต่เท่าที่ผมมองผ่านไฟสวนออกไปเนี่ยนะครับ แผงมันไม่มีเม็ดอากาศเลย นะครับ แล้วก็น่าจะแบบทำให้แสงทำให้หลอดไฟส่องไฟออกมาได้ค่อนข้างค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะเป็นแผงใสแต่ว่าไม่ได้ใสแบบมองทะลุนะมันจะแบบเป็นฝ้าเล็กน้อยครับเป็นฝ้าเล็กน้อย นะ โอ้โห อ่ะ แล้วก็ไฟ ไฟเนี่ยให้มาสองห่อแบบนี้นะ ผมยังไม่อยากแกะให้ดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะ กระจัดกระจายไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ซองแรกนะครับมันจะมีแผงอยู่สองแผงอยู่ข้างใน ต้องแกะเลยต้องแกะยังไงก็ต้องแกะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูครับยังไงก็ต้องแกะ เฮ้ย ต้องถอดแว่นก่อนแล้ว เดี๋ยวมันหลงชิ้น ดูงานก่อน อ่า ในนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ มันจะมีแผงวงจรนะครับ สองแผงด้วยกัน แล้วก็เป็นรูสำหรับเสียบปลั๊กนะ เคยต่อไฟมาครับ ดูออกครับแบบนี้นะ มองออกไหม มันจะเป็นแผงนะครับ แล้วก็มีเป็นรูตัวเมียนะครับ สองอัน อีกอันนึงมีไฟ มีสายไฟมาด้วยนะครับ พร้อมกับฐานมาก้อนหนึ่งนะครับ เป็นฐานแม่เหล็ก ไม่ได้ฐานเนี่ย เป็นแม่เหล็กเฉยๆครับ ให้มานะ แล้วก็ในซองนี้ก็ยังมีแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแท่งพลาสติกนะ พลาสติกนะครับ มีคล้ายๆกับเคลือบสีฟ้าๆไว้ด้านหนึ่งสองอัน อันนี้ผมยังไม่รู้นะคืออะไร และก็สายไฟทั้งหมดสี่เส้นครับ สายไฟสี่เส้นก็จะมีแบบสายไฟนี้จะเป็นปลั๊กครับ เป็นตัวเมียข้างหนึ่งตัวผู้ข้างหนึ่งนะ เสียบยังไงบ้าง อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ อีกซองหนึ่ง โอ้โห อันนี้ อันนี้มาเป็นไฟเป็นจานเลยฮะ ไฟมาเป็นจานเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักผ้าไม่ดีเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออผมไม่แน่ใจว่ามันต้องตัดออกจากกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ มันมาแบบนี้ มาเป็นเลขแปดเลยสองชิ้นนะครับ มาเป็นเลขแปดเลย เออ ไอตัวนี้นะครับ มันจะมีไฟอยู่รอบเลยนะ แน่นอนนะ อันนี้ติดอยู่ตรงไอพ่นด้านหลังแน่ๆนะ มีไฟติดอยู่รอบเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องตัดออกจากกันหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ ให้มาสอง คือให้มาสองอันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นตัวปลั๊กหนึ่งอัน เล็กๆ พร้อมกับสายไฟนะครับ เขาเรียกสายแพรด้วยนะ ทั้งหมดห้าเส้นด้วยกันนะ ซองนี้จะเป็นเส้นใหญ่สองเส้นเล็กสามนะครับ ให้มานะ เอาเป็นว่าไฟเนี่ยนะครับ อธิบายไม่ถูกแน่ๆว่ามันต่ออะไรยังไง ต้องดูตามคู่มือเอา แต่ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน อ่า เรื่องไฟนี่ค่อนข้างที่จะสำคัญนิดนึง เพราะว่าบอกตามตรงถ้าไม่มีคู่มือนะผมต่อไม่ได้หรอกนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บเข้าที่ไว้ก่อนนะ เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ให้ดูแผนกันคร่าวๆก่อนนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมก็จะลงมือประกอบเลยนะ ก็คิดว่าใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ชิ้นส่วนมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ประกอบคงไม่ใช้เวลามาก นอกจากว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการประกอบนะครับ ก็ส่วนปัญหาเรื่องการประกอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนที่หลังจากประกอบเสร็จแล้วอีกทีดีกว่านะฮะ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Gunplamanด้วยนะฮะ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรตัวไหนนะครับ กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ